ไปตรงนั้น
160กูยิงได้แล้วเว้ยกูเบอร์ 4
แล้วทำไมอ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ยกูตบหน้าแม่งเลยสัตว์
ตบมาเลย
ปากก็ปาก
ไม่กลัว ตบมาเลยไม่กลัว
มึงปาก ปากก็ปาก โอ๊ะ เดี๋ยวไล่ออกแม่งเลย
ขอของหน่อย
อ้าวแล้วทำไมอ่ะ
เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ
นี่
มาดิ
อยากเจอพอดีเลยว่ะ แล้วมึงมีกระเป๋าไหม
ไม่อยากเจอ
แล้วมึงมีกระเป๋าเปล่าวะ
มี ทำไมอ่ะ
กูก็ มีนะเว้ย
มึงได้พลังไหมล่ะ กระเป๋ากูเต็ม มึงมีเงินกี่บาท ตอนเนี้ย
100 บาท
ค่อยๆ
กูมี900
ไอ้เบอร์
900ของกูมี1,000ของกูมี1,000วะ
เมีย ไม่เชื่อ
ทำให้ผมตาย ไอ้เบอร์สี่ทำให้ผมตาย
เชื่ออะไรวะ
กูบอกแล้วกูไม่ชุบมึงอ่ะ
โอเคขอบคุณ
บอกกูเอง
นะเบอร์หนึ่ง ขอบคุณ
ไม่ชุบก็แล้วแต่
ไปตรงนั้น
แต่ทำไมวะเดี๋ยวกูตบแม่งเลย
มาเลยอ่ะ
ที่แรกมึงตายอ่ะ
ไปตรงนั้น ตามมา
เล่นเก่งจะตาย
เออก็เก่งมากนำตัด
กูจะเอาแต่ลูกซอง
Double kill.
ลูกซองพูดก็ไม่ชัดหัวพูดชัด
ยิงมั่วทำไมเบอร์
โอ้โห
เบอร์สี่ อีก ชั่วร้ายเรามันฆ่าผม
ของลงมาแมง ของลงมาวะเนี่ย
ของอยู่นี่
ไปตรงนั้น อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ ช่วยด้วย
ขอยาขอยา
ขอบคุณนะ
ไปตรงนั้น
เอามันจะมาแล้วมันจะมา เย้มาแล้ว
ไอแอด
แล้ว
แอดของฉัน
ของอยู่นี่
เบอร์สี่เก็บนะ
รถเป็นไรวะ
ไม่มีเข็มเลยวะ
มันจะขึ้นรถไหม
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
คนชื่อ อะไรมึงไปเจอตีผมด้วย
ไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วทำไมอ่ะ
ขอบคุณนะ
มึงมีเพื่อนไหมล่ะ
ไปแล้วจ้า
ไปตรงนั้น
ชุดกากไม่มีกระเป๋า
อย่าทำไม
ที่มี เฮ้ย
มึงทำไมมึงไม่ใส่
ไปตรงนั้น
รถไถ ตัวเอง
เฮ้ย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
มึงอยู่ไหน
ไปไหนครับ
ไป
ของอยู่นี่
ครับกู
จามูชามู
เย้กูจะยุบส่ง
กูจะไปเอา airdrop
ไอ้ดอกพ่อไอ้ดอกแม่ไงสัตว์
แม่มึงไง
แม่พ่อแม่แม่อ่ะ
จัด
ไอ้อ้วน
กูได้อ้วนอ่ะทำไม
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
มึงอ้วนมึงอ้วนมึงอ้วน
ไม่ได้อ้วน
อ้วน
ทำไมอ่ะแล้วมึงกวนตีนกูเหรอ
เออกูควรเติมมึงอ่ะ
กล้า
เติมมึง
ตีนกูแม่
เยี่ยมเลย
มันเหลือหน้าคนด่า
กูมีพี่เว้ย
มาดิ
เบอร์สี่อยู่ไหน มาสิเดี๋ยวเราเอารถไปเลย
มึงขี่รถใช่ไหม
กูไม่ได้ขี่
เดี๋ยว เอารถไปให้เอง สักหนึ่งเดือนเลย
ขอบคุณนะ
ฮ่าฮ่าเอาก่อน
เดี๋ยว
เอาเหี้ย ชิบหายแล้วกู
ขอของหน่อย
ขอบคุณนะ
เฮ้ย